สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอ special มาแล้วนะครับ เรายังอยู่กันในซีรีส์เรื่องยาวเกี่ยวกับการกินดีมีความสุขนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เราสองพ่อลูกจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการถนอมอาหารแต่ไม่ใช่การถนอมอาหารทั่วๆไป วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการถนอมน้ำนมให้เราสามารถเก็บไว้กินไว้ดื่มกันได้นานๆ เราอาจจะคุ้นเคยเกี่ยวกับคำว่า ยู เอช ที การพาสเจอไรซ์ สเตอริไลซ์แต่มันทำยังไง เดี๋ยววันนี้ไปเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับ แต่โบราณโบราณปู่ย่าตายายมีวิธีการถนอมอาหารหลายวิธีนะครับท่านฟังครับ เช่นการเชื่อม ทำมันเชื่อม เผือกเชื่อม แล้วแต่เพื่อให้อาหารเหล่านี้ไม่เน่าไม่เสียอยู่ได้นานๆ
อืม
เพราะความหวานจากความเชื่อมนี่เองไปฆ่าเชื้อโรค เชื้อโรคจะถูกความหวานเข้มข้นแบบนี้ครับทำให้เชื้อโรคมันตาย
ครับ
แล้วมันก็ไม่ไม่สามารถจะทำให้อาหารนั้นเสียหายได้ง่าย หลายประเทศเพื่อนบ้านเรา เช่น เกาหลีใต้ เช่นจีน ใช้วิธีดองเค็ม เช่นการทำผักกาดดองเค็ม
อืม
ไทยเองก็มีวิธีหลายวิธีนะครับ แต่สรุปแล้วสุดท้าย ก็พบว่าในการถนอมอาหารหลายๆอย่างนั้น แต่ละชาติมีวิธีการตัวเอง ยกเว้นอาหารที่ใช้ในการดื่ม ที่เป็นส่วนกลางก็คือน้ำนม มีมูลค่าสูงแล้วก็คนก็ต้องใช้กันทุกมาก
อืม
เพราะว่ามีการส่งเสริมให้เด็กๆได้ดื่มนม เพื่อเสริมสร้างสัดส่วนร่างกายรวมทั้งกระดูกกระเดี่ยวให้แข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับ นมจึงเป็นตัวที่ยกตัวอย่างให้ดู มีวิธีการถนอมอาหารหลายวิธีครับ เพื่อไม่ให้นมเสีย
ครับ
จะได้ใช้ดื่มนานๆ วิธีแรกก็คือวิธีที่เรียกว่า pasteurize นะครับ
อืม
ภาษาฝรั่งสักหน่อยนะครับ pasteurize นั้นเป็นวิธีการทำให้นมนั้นถูกฆ่าเชื้อโรคบางตัวที่เป็นทำให้เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บกับทางเดินอาหาร โดยใช้ระบบความร้อนชนิดที่เป็นไม่สูงมากนัก แต่ใช้เวลานานๆ ตัวอย่างเช่นนมถุง
ครับ
ที่เราใช้ในการให้เด็กๆดื่มตอนกลางวันเมื่อกลางวันที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ นมถุงเราเนี่ยครับไม่ใช้เทคโนโลยีสูงมากเกินไปในการทำให้การการฆ่าเชื้อโรคไม่ให้เกิดขึ้น แต่ข้อเสียคือเก็บไว้ได้ไม่นาน ลักษณะที่เก็บก่อนจะดื่มเนี่ยต้องแช่เย็น
อืม ครับ
ใช้วิธีการทำให้เกิดความร้อนขึ้น เจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียส นาน สิบห้า นาที
อ๋อ นี่คือกรรมวิธีของเขาเลยเทคนิคของเขานะครับ เจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียสนาน สิบห้า นาที
ใช่ครับ แล้วก็บรรจุเข้าถุงเลย ซีล นะครับ จากนั้นเก็บไว้ในที่ที่มีความเย็น เพื่อใช้ดื่มได้ ในกรณีที่เป็นนมนะครับ ไปประมาณสักวันสองวัน แล้วแต่ขนาดที่ที่ต้องการนะครับ
ครับ
ซึ่งใช้วิธีนี้ต้นทุนจะต่ำที่สุดนะ เรียกว่าวิธีการ pasteurize แปลเป็นไทยคือนมถุง
อืม
เอาใหม่นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือวิธีที่เราใช้กันซื้อขายกันตามห้างสรรพสินค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ต วิธีการคือทำแบบแบบ ยู เอช ที
อันเนี้ยคุ้นเคยมาก
ยูเอชที นะครับ
คุ้นเคยมากๆนะครับ คือนมกล่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่เราสามารถ
ใช่เลยครับ
อ่า ไม่ต้องเก็บในที่เย็น อันนี้คือความเจ๋งของ
อ่า
ยู เอช ที ราคาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากไอ้นมถุงๆซะหน่อยนึงนะฮะ แต่ว่าสามารถที่จะอยู่ได้นาน แล้วก็ไม่ต้องเก็บในที่เย็น เขาทำกันที่อุณหภูมิแถวๆไหนครับคุณพ่อ
อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเซลเซียส นาน สาม วินาที
<laughs> แป๊บเดียวเอง
แล้วก็ทำให้เย็นลงทันที ฟิวให้เย็นลงทันที
ครับ
เทคนิคนี้ครับ เทคนิคที่เราใช้กันมาก แล้วก็ใช้ในการใช้ในการทำให้ของที่เรากินได้เนี่ย ไม่ต้องแช่เย็นนะครับ
ครับ
ข้อเสียคือกล่องมันแพงนะครับ
อืม
กล่องต้องทำด้วยอลูมิเนียม แล้วก็มีโพลีเอทิลีนหลายอย่างประกอบ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเสียหายได้ง่ายนะครับ
ครับ
ตรงนี้เองครับทำให้ต้นทุนของนมประเภทนมกล่องที่พูดถึงเนี่ยครับ ยู เอช ที เนี่ยราคาแพงขึ้น
สูงกว่านมถุงอืม
ครับ
แต่เราก็หยิบง่ายหาง่ายซื้อง่ายเก็บง่ายขนส่งง่ายทุกอย่างง่ายไปหมดเลยปัจจุบันนี้จึงเป็นนมที่เรามักจะเลือกให้ลูกๆหลานๆได้กินได้ดื่มกันแบบง่ายขึ้นนะครับ
สะดวก ใช่ครับ ใช่ครับ จาก ยู เอช ที ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือการทำ sterilize เลยนะครับ
อืม
อันนี้ sterilize ในภาษาแพทย์ก็แปลว่าการฆ่าเชื้อโรคให้ตายเรียบไม่มีเหลือ
เกลี้ยงกล่อง
ใช่ครับ วิธีนี้ใช้วิธีการที่ใช้ภาชนะที่เป็นโลหะบรรจุนม
ครับ
บรรจุอาหารนั่นเลย เช่นนมบางยี่ห้อที่ราคาแพงกว่าใครๆเพื่อนเลย กล่องจะเป็นกล่องสังกะสีที่เคลือบไม่ให้เกิดสนิมนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เรียกว่านม sterilize นะครับกับราคาแพงที่สุด
อืม
เพราะต้นทุนคือภาชนะบรรจุมันนะครับ การใช้ความร้อนระดับสูงๆฆ่าเชื้อโรคตายเรียบหมดเลย
ครับ
นะครับ ก็เป็นการที่ปลอดภัยระดับหนึ่ง มักนิยมใช้ในการเยี่ยมผู้ป่วยตามโรงพยาบาลเนี่ยืจะเห็นเขา
อ ม
หิ้วมากันเยอะแยะเลยมาเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ ทั้งสามประเภทนี้ครับ ทั้ง pasteurization นมถุง
อืม
กับ ยูเอชที
ยู เอช ที
นมกล่อง บวกกับนมกระป๋อง
Sterilize
sterilize นะครับ เป็นวิธีการถนอมอาหารที่คนนิยมใช้และปัจจุบันนี้ก็มักนิยมใช้กับพวกอาหารดื่มๆ เช่นนม ยู เอช ที อาจจะใช้กับพวกน้ำเต้าหู้ก็ได้ด้วยนะครับ หลายอย่างที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ นิยมทำกันหลายหลายรูปแบบ แต่หลักการคือต้องการถนอมอาหารให้อยู่ได้นานๆ ด้วยความปลอดภัยกับผู้ดื่มด้วยนะครับ
ในส่วนของการ sterilize ครับคุณพ่อทำมันในทั้งกระป๋องนี่แหละ แล้วใช้ความร้อนกับความนานมากมายขนาดไหนครับ
ความร้อนขึ้นไปสูงระดับหลายๆร้อยองศานะครับ แต่ใช้ความดันช่วยเสริมด้วย
อ๋อ
ทำให้ความร้อนสูงมากขึ้นจนกระทั่งเชื้อโรคตายหมดเลย
ครับ
ใช้ความดัน เพิ่มความดันในในตู้อบของกระป๋องเนี่ยครับเพิ่มขึ้น ดังนั้นการที่ทำวิธีเหล่านี้ครับเป็นสูงสุดของการฆ่าเชื้อโรคแล้วล่ะ
เชื้อโรคตายซิแหง่แก่เรียบ
ซึ่งใช้ ใช้วิธีเดียวกับการทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์เครื่องมือผ่าตัดก็วิธีนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นจึงเก็บได้นานมากๆเลยเพราะเชื้อโรคตายเรียบหมดเลยอีกทั้งบรรจุภัณฑ์ของเขาก็คงทนแข็งแรงเพราะอยู่ในกระป๋องถ้านึกไม่ออกก็ปลากระป๋องนั่นแหละฮะเพื่อนๆกันนะครับโอเคครับตอนนี้เราได้นะครับข้อมูลเกี่ยวกับ
<laughs> ครับ
พาสเจอไรซ์นะครับ พาสเจอไรซ์นึกถึงนมถุงนะครับนมกล่องคือ ยู เอช ที
อืม
นมกระป๋องเหล็กๆเนี่ยนะฮะคือ sterilize นะครับและคราวนี้เชื่อเลยครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะมีคำถามแน่นอนครับคุณพ่อเลือกให้ลูกให้หลานกินเลือกให้อากงอาม่าที่บ้านกินเราจะเลือกแบบไหนให้มันเหมาะสมดีคะคุณหมอขาในสถานการณ์ปัจจุบันการเงินการทองก็หายากซื้อถูกเกินไปก็กลัวกินท้องเสียซื้อแพงเกินไปก็ซื้อไม่ไหวยังไงจึงจะเหมาะสมกับประเด็นนี้ดีคะ
ถ้าคนที่รับประทานอาหารนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงระดับสูงทีเดียวนะครับเช่นเด็กๆวัยรุ่นเด็กๆลูกๆเรา ใช้ ยู เอช ที นมกล่องก็ให้กินได้แล้วนะครับปลอดภัยแล้วแต่ถ้าเป็นอากงอาม่าผู้สูงวัย ภูมิคุ้มกันต่ำต่ำกว่าธรรมดาหรือเจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาลจะไปเยี่ยมก็ใช้นมชนิดที่เป็นนมกระป๋อง
อืม sterilize ขึ้นไปก็คือแบ่ง step นั่นแหละนะครับด้วยกระบวนการผลิตนะครับด้วยวิธีการทำของเขาและก็ความสามารถในการที่เขาจะถนอมตัวเองถนอมอาหารความเป็นนมของเขาเนี่ยสำหรับคนที่มีร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด็กๆวัยรุ่นวัยรุ่นวัยทำงานพาสเจอร์ไลซ์ ยู เอช ที โอเคโอเคแต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ป่วยนะครับหรืออากงอาม่าอายุเยอะๆแล้วจริงๆเนี่ยต้องการให้ไม่ได้มีความเสี่ยงเลยก็นมกระป๋องก็โอเคนะครับแล้วก็เลือกจัดสรรให้พอเหมาะพอดีนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เราอยากจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับกระบวนการผลิตสิ่งที่เขาใช้ใส่เป็นบรรจุภัณฑ์มีผลต่อราคามีผลต่อคุณภาพนมข้างในมีผลต่ออายุ shelf life หรือความยาวนานในการเก็บการจัดส่งและความง่ายความยากในการขนส่งอีกด้วยพอเรารู้ประมาณนี้แล้วเราก็เลือกใช้กันตามรสชาติตามปริมาณและก็ตามประเภทที่เราอยากจะนำมาใช้ประโยชน์จากนมนั่นเองนะครับการกินนมนะฮะเป็นสิ่งที่ดีครับเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงได้แน่นอนแต่เราก็ต้องรู้วิธีการด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เราสองพ่อลูกตั้งใจมาเล่าให้ฟังครับซีรีส์เรื่องนี้ยังคงอยู่นะฮะการกินคือความสุขของตัวเราเองการกินคือความสุขของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับการกินต่างๆยังคงวนเวียนในซีรีส์เรื่องนี้ติดตามต่อไปว่าเราสองพ่อลูกมีอะไรมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาจากกันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ